สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโรงงานอีกแล้วค่ะ ค่ะมื้อนี้สาวโรงงานสิมาเฮ็ดอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวสู่พี่สู่น้องกินเด้อค่ะ สาวโรงงานเตรียมวัตถุดิบไว้เบิดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดเลยค่ะ ไก่สาวโรงงานสับเป็นชิ้นมาเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ตะไคร้ หอม พริกแห้ง ตำลงไปค่ะพี่น้อง ใบมะกรูดฉีก เพิ่มความหอมค่ะ แล้วเราก็ปรุงไปเลยค่ะ ใส่รสดีค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชา ตามด้วยชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ไผบ่กินบ่ต้องใส่ค่ะ ขาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง ปลาแดก ใส่ลงไปค่ะ สองทัพพี แล้วเราก็คั่วไก่ก่อนค่ะ คั่วให้มันเข้ากับเครื่องแกงกับเครื่องปรุงที่เราปรุงเรียบร้อยค่ะ ไก่นี่สาวโรงงานใส่โตหนึ่งค่ะพี่น้องประมาณสองกิโลค่ะ เราก็สิคั่วไปเรื่อยๆค่ะ ให้ไก่มันเปลี่ยนสีค่ะ แล้วเราก็สิเติมน้ำเปล่าลงไป เพื่อที่สิต้มให้ไก่มันสุกค่ะ ค่ะ เราก็คั่วจนไก่เปลี่ยนสีแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวโรงงานก็สิใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าเราธรรมดานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปให้มันท่วมไก่ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้เราก็สิรอให้ไก่มันสุกค่ะ แล้วเราก็สิมาใส่ผักแล้วก็ซิมทีหลังค่ะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มไก่จนสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวขอซิมเบิ่งก่อนค่ะ ขาดหยังก็สิได้เติมค่ะ แซ่บแล้วค่ะ มีทุกรสชาติค่ะ ออกไปทางเค็มจักหน่อย เดี๋ยวเราก็สิใส่ผักลงไป มันก็สิพอดีเลยค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ผักอีตู่แล้วก็ผักชีลาวใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้ผักมันสุกค่ะ ใส่ผักชีลาวหอมๆค่ะพี่น้อง ผักเราก็สิบ่เอาใส่โดนค่ะ ผักมันสุกไว คนก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่แซ่บบ่ค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานปิดแก๊สค่ะ ค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆเลยค่ะ เบิ่งแล้วเป็นจั่งใดน้อค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง อ่อมไก่ใส่ผักชีลาวหอมๆ สาวโรงงานพาทำพาแซ่บค่ะ คลิปนี้ค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโรงงานพาทำพาแซ่บนำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ